สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะมาทำกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ เราก็จะมาแกะกุ้งกันก่อนค่ะ เราจะ ไม่เอาหัวมันกุ้งทิ้งไปนะคะ ก็จะดึงตรงนี้ทิ้งไปค่ะ ตรงตาเขาอะค่ะ แล้วก็แกะเปลือกค่ะ มันกุ้งนะคะ เวลาไปผัดนะคะ จะทำให้เขาสีสวยค่ะ แล้วก็ดึงเหงือกทิ้งไปค่ะ พอเราแกะเปลือกนะคะ แล้วก็หัวกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาผ่าหลังค่ะ เอาไส้เขาออกค่ะ เนี่ยค่ะ ไส้เป็นเส้นๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา ตำกระเทียมพริกขี้หนูกันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่พริกขี้หนูลงไปบุบุหน่อยค่ะ พริกขี้หนูเราจะบุพอแตกนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ พอน้ำมันเขาร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกขี้หนูที่เราตำลงไปค่ะ เราก็จะผัดจนเขาส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปผัดค่ะ พอด้านนอกของกุ้งนะคะ เขาเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะคะ ไม่ต้องให้เขาสุกนะคะ ให้เขาแค่เปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็กุ้งสุกค่ะ ก็ปิดเตาได้ค่ะ ค่ะสำหรับกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ สีน่าทานเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ